C ศูนย์ หนึ่ง เมนูระบบ C ศูนย์ หนึ่ง เมนูระบบจะใช้สำหรับเพิ่ม ลบ ปรับปรุงแก้ไขเมนูหลักในการใช้งานระบบ ซึ่งในการทำงานประกอบด้วย สาม ขั้นตอนคือ หนึ่ง การสร้างชื่อเมนูหลักที่ต้องการให้แสดงในระบบ สอง การกำหนดการเชื่อมโยงว่ามีการเชื่อมโยงหรือลิงก์ไปที่ไหน สาม การกำหนดเมนูย่อยภายใต้เมนูหลักที่สร้างไว้ มาดูการทำงานที่หน้าจอกันครับ จากตั้งค่าระบบ คลิกเข้าสู่ C ศูนย์ หนึ่ง เมนูระบบจะพบหน้าจอดังนี้ครับ เรามาดูรายละเอียดตารางกันก่อนนะครับ เริ่มจากคอลัมน์ ลำดับที่เป็นการจัดลำดับของเมนูว่าอยากให้อยู่ลำดับไหน โดยพิมพ์เลขลำดับที่ต้องการและคลิกที่ปุ่มจัดลำดับ แล้วลำดับจะเปลี่ยนตามที่ต้องการครับ ชื่อเมนู คือชื่อเมนูหลักที่แสดงในระบบครับ ตามตัวอย่างจะมีเมนูโครงสร้างและตำแหน่ง เมนูบุคลากร เชื่อมโยง คือการเลือกประเภทการเชื่อมโยงข้อมูลว่าลิงก์ไปที่ไหน เมนูย่อย จะเป็นจำนวนเมนูย่อยภายใต้เมนูหลักแต่ละอันครับ เช่น โครงสร้างและตำแหน่งมีเลขสาม ตรงนี้คือมีสามเมนูย่อยครับ โดยสามารถคลิกที่เลขจำนวนเพื่อเข้าไปจัดการเมนูย่อยภายใต้เมนูหลักได้อีกครับ สัญลักษณ์ดินสอ คือ แก้ไข ปรับปรุง เมนูรายการนั้นๆ เมื่อคลิกแล้วข้อมูลเดิมก็จะแสดงขึ้นมาแบบนี้ เราก็พิมพ์แก้ไข ปรับปรุงได้เลย และบันทึก แต่หากไม่ต้องการแก้ไขก็กดยกเลิก สัญลักษณ์กากบาท คือ ลบเมนูรายการนั้นๆ เมื่อกดลบจะมีหน้าจอยืนยันการลบอีกครั้ง หากต้องการลบกดยืนยัน หากไม่ลบกดยกเลิก แสดง คือ ต้องการให้เมนูนี้ปรากฏออกมาในหน้าเมนูหรือไม่ หากติ๊กเครื่องหมายถูก คือแสดงให้เห็น หากไม่มีหรือติ๊กออกแบบนี้ ก็คือไม่แสดงครับ ส่วนด้านบนปุ่มเพิ่มข้อมูล จะใช้เมื่อต้องการเพิ่มเมนูหลักเข้าไป ลองทำกันดูเลยนะครับ คลิกที่เพิ่มข้อมูล พิมพ์ลำดับ สิบสี่ ชื่อเมนูคือพิมพ์ชื่อต้องการใช้เป็นชื่อเมนู เช่น ทดสอบบุคลากร พิมพ์เลยครับ ส่วนเชื่อมโยงสามารถทำได้สองวิธีครับ คือ เลือกไม่ระบุ คือการไม่ระบุชื่อไฟล์ แสดงว่าต้องการให้มีเมนูย่อยลงไปอีก ส่วนอีกแบบคือ ระบุชื่อไฟล์ที่ต้องการลิงก์ไป เมื่อครบเรียบร้อยแล้ว กดเพิ่มข้อมูล เมนูที่เพิ่มขึ้นก็จะไปแสดงที่ตารางด้านล่างตรงนี้ครับ แต่หากพิมพ์แล้วไม่ต้องการก็กดที่เคลียร์ครับ ทีนี้มาดูสัญลักษณ์เหนือตารางกัน ซึ่งจะใช้กับทุกตารางในระบบเลยครับ เป็นสัญลักษณ์การจัดเรียงครับ ดาวสีแดงหมายถึงคอลัมน์นั้นสามารถเรียงลำดับได้ ลูกศรลงหมายถึงจัดเรียงจากมากไปน้อย โดยคลิกตรงหัวตารางแบบนี้ การจัดเรียงข้อมูลในคอลัมน์ก็จะเปลี่ยนไปครับ ลูกศรขึ้นหมายถึงเรียงจากน้อยไปมากตามนี้ครับ การใช้งานไม่ยากเลยนะครับ